มาหาเห็ดอยู่ในป่านี่ละ มีดอกบ่
มี
มื้อนี้มาเก็บแต่ดอกเด้อจ้ะ บ่ได้มาเอาใบ
แต่ว่าดอกมันคือบ่อ้วนคือ
สวัสดีค่ะ ทุกคนนะคะ มาเก็บดอกกระเทียมนะคะ วันนี้ มาดูเห็ดมอรี่
เต็มคาราเบลนั่นแหละกระเทียม
<laughs> มาเอาดอกค่ะ บ่เอาใบเด้อ ใบมันแก่แล้วจ้ะ เบิ่ง ป่ากระเทียมอีกแล้วค่ะ แต่ว่าไม่เอาใบนะคะ วันนี้จะเอาแต่เอาดอก เอาดอกไปผัดใส่ตับบ่ ใส่หยังเกาะ ผัดใส่ตับ เบิ่ง เอา บ่มีดอก
มันงามโพด
เออ เบิ่ง เออ ดอกกำลังน้อยๆ หนึ่ง แต่ว่านี่ล่ะผัดแซ่บบ่
เก็บกระเทียมมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง ปะยาอย่ากองก้น สวัสดีค่ะก่อน
<laughs> อันนี้คือดอกจ้ะ ดอกกระเทียมนะคะ ผัดใส่ไก่ ใส่ตับ
ช่อง Jittiya Ma Channel สวัสดีเนาะ
เบิ่ง มันป่ากว้างขวางอีหลีเด้อจ้ะ กว้างขวาง ป่าบักใหญ่เนาะ
เธอเอาขากล้องใช่ไหม
ไม่เป็นไร ได้อยู่ อันนี้ก็ได้นี่ มากับขวัญจิตชาแนล ขวัญจิตชาแนล สองพี่น้อง พี่ยาพามาเก็บ ถ้าเห็ดออกเยอะนี่สุดยอดเลยค่ะ ป่านี้มีเห็ด แต่ว่าเฮาสิมาเก็บดอกกระเทียมก่อนจ้ะมื้อนี้ มาเก็บ มื้อก่อนมาเก็บใบ มื้อนี้มาเก็บดอก อู้ย งามคักใบ
เธอลงไปตลาด
จ้า เดี๋ยวตามไปค่ะ นี่คือดอกแต่ว่ามันยังไม่ยาวนะคะ เอาดอกน้อยๆ ดอกน้อยๆ เลยจะผัดแซ่บ ใบมันแก่แล้วจ้ะ เอาไปนี่ เฮาก็สิเอาแต่ดอกมันเนาะ ใบมันแบบ ใบมันใหญ่คัก ใบมัน เปิดหาเอาใบ เอาแต่ดอก ดอกกำลังขึ้นจ้ะ กินดอกทั้งวันนี่บัดทีนี้มันแก่แล้ว
ดอกเนี่ย
เออ มันมีแต่ใบเนาะ ใบคือจังมาปลูกไว้เนาะ เป็นแบบมาปลูกไว้เลยเนาะ
สิแบบ
ดอก
เต็มคาราเบลแบบ
ไม่ มันกำลังจะออกดอก ดอกมันเล็กๆเอง เบิ่ง
เพราะว่าอยู่นี่มันขึ้นหลายสันนี่มาดามเห็นบ่ เบี้ยน้อยๆมันกำลังขึ้นมาเต็มเลยเห็นบ่
นั่นเห็นบ่
มันก็สิเต็ม
เออ มันกำลังสิยาวแล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
นี่เขาจะเอาแต่ดอกมันเนาะปะย่าเนาะ
มันนี่เอาแต่ดอก
เฮาบ่ต้องเอาใบมันเด้อ
ใบมันกินแบบสุดยอด เอาเข้าไปบ้าน ลูกไส้แม่ปวดหัวว่าซั่น
แม่ปวดหัวก็เจ้าเขาบ่ให้
อันแม่
ปะย่าเปิดออกหนีคนละทางเลยว่ะ
โอ้ มันกินแฮงอีหลี
ลูกชายข่อยให้พร้อมเด้อ
ดอกมันกำลังอันขึ้น จังซี่ล่ะผัดแซ่บ
มันยังอ่อนๆอยู่นะ
เนาะ เอา กอบักใหญ่ดอกน้อยน้อย
อันนี้มันก็ขึ้น มันจะเป็นคาราเบล
เออ ลืมขอถุงมือ
ไปส่งน้องซิมเนาะ ร้องเพลงหลายอันนั้น มักบ่าวรุ่นน้องหลายจนลูกร้องได้นะ น้องซิมร้อง เออ น้องซิมร้องยานเด้ ว่าซั่น เอาลูก เด็กน้อยฝรั่งร้องเพลงอีสาน
ดอกมันต่ำคักเนาะ ดอกไม่ค่อยมี
ไปเจอเห็ดน้อง
อยากเจอเห็ดน่ะ
เห็ดกับแล้วเราก็จะบวก
เอ้า ก็มาเก็บเห็ดโมรี่ไม่ใช่เหรอ
ยังไม่มา
โอ้ย เขาไปเก็บได้แล้ว
ดอกนี่เสร็จแล้วเธอ
เป็นคาราเบลอันนี้สั่นๆ
ดึงเอาเลยบ่
ดึงเอาเลย เย่ๆ บ่ตัด
บ่ต้องตัดบ่
อันตัดแต่ใบมันสิเอ็นออกมานะ
เขาก็ดึงเอาแต่ดอกเนาะ
มันเลยดึงเอา
มื้อนี้เฮาแต่ดอกมันเนาะ
เอาแต่ดอกค่ะ
เอาพันธุ์มันก็สิออกมาเบิดเด้ เฮาก็เลยคอยดึงเอาแต่ดอกมันเด้ เดี๋ยวเฮาก็บ่เอาก้านมันนะ เฮาสิเอาแต่ดอกมัน อะไรคะ
เอาอันนี้ไหม
เบี้ยงหลัง เบี้ยงหลัง <laughs> เบี้ยงหลัง
ไปใส่ ใครรังแคคนนั้น
โอ้ อันนี้
มีรังแคไหม
รังแคไม่มี
เบี้ยงหลัง
หมักโคมมาแล้วค่ะ
ม่วนนะคะ ม่วนซืนหัวแซวค่ะมื้อนี้ หลังจากที่
หัวแซวน่ะสิได้อยู่บ่
กี่ขวด
สองขวดสองคน สองขวดสองคนก็สบาย
เปิดหานะคะ เปิดหา
แต่เปิดมาได้สิเห็นกบเด้ ตายลวงนะเห็นกบนะ
สิพาไปเล่นน้ำ
ผู้ใดสิไปไต่ผ่านมื้อนี้
ไปย่าแล้ว ไปย่า
เอาเปิดเบิ่งเด้อ เงานี่ เออ มันก็มีได้ล่ะ
มันมีอยู่
แล้วเธอจะได้ไหม
ไม่เป็นไร ก็มากับเธอไง เออ มาแบบว่าดู
แต่ไปผัดน้ำมันหอยทรงยาว
ได้อยู่ผัดน้ำมันหอยน่ะ
มันติดกับหนทางได้นี่
เงานี่คือใหญ่แท้ เปิดเบิ่งดูแล้วมันสิมีบ่ ดอก เอ้า เงาบักใหญ่บ่มีดอก
ตะคืนใบมันอ่อนๆ อยู่เด้อเธอ นี่ใบมันอ่อน สับพันธุ์ได้ว่ามันอ่อน
เออ เราก็จะเดิน เดินไปเรื่อยๆ ค่ะ เดินไปเบิ่งแบบว่า โอ้ย ป่ากว้างขวางเลยจ้ะ กว้างขวาง ว่าแต่ <laughs> บ่รู้ว่าสิเก็บหม่องใดติ มีเต็มไปเบิดเลย หลังจากที่เฮากินแล้ว เฮาก็สิมา บ่ค่อย ว่าสิมาเอาดอก ดอกบ่ทันได้ออก ว่าสิย่างไปเรื่อยๆ จ้ะ ใบก็อ่อนอยู่ เฮ็ดอาหาร เบิ่ง เอาดอกมันเนาะ นี่ จะไปผัดให้เบิ่งมื้อแลง มื้อแลงไปผัด แต่ว่าดอกมันอาจสิบ่ทันใหญ่ปานใดจ้ะ ดอกยังน้อยๆ อยู่ หาดอกใหญ่ๆ ดอกเยอะไหมทางนู้นน่ะ ดอกบ่ค่อยหลาย มันทันได้ใหญ่เนาะ มีแต่อันนี้ เออ กอนี้มีดอก กอนี้ใหญ่ กอนี้ก็ผัดได้เลยจ้ะ ได้หลายเติบก่อน เด็ดเอาแต่ดอก ไปผัดใส่ไก่ก็ได้จ้ะ ใส่ไก่ ใส่หมู เกิดหลายครั้งละ หากินตามป่าตามดงผู้ใดสิว่าติ มันหลายคือย่างไปไกลแท้ แต่ว่าใบอ่อนๆ ก็ยังหลายอยู่เนาะ ต้นนี้อย่าได้ต้องเด้อจ้ะ คันหยาบๆ คืออันนั้น แบบคือบ้านเฮาหมากหยังหมามุ้ยวะ ถ้าโดนมือนี่คือคันอย่างคักเลยจ้ะ มันอยู่ใกล้กันเลยเบิ่ง ใกล้กันอย่างคักเบิ่ง กอบักใหญ่แต่ว่าดอกหัวก็ออกจ้ะ กองามงาม ดอกบ่ค่อยมี สิเปิดเบิ่งว่า ดอกบ่ทันได้ออกหลาย พุ้นน่ะ ทางพุ้นคือเป็นตาม่วนแท้ทางพุ้น ลืมเอาถุงมือมา ดอกส่ำนี้กำลังแซ่บจ้ะ ผัดแซ่บเลย ดอกอ่อนๆ ดอกอ่อนๆ แซ่บมากเลยค่ะ ต้นใหญ่ๆ บ่มีดอก ดอก ฮะ <laughs> โอ้ย หลายคลิปแล้ว ขอบคุณค่ะ ที่รับชมรับฟังนะคะ นี่ จิตติยาก็จะทำกับข้าว แล้วก็พามาเก็บเห็ด เดี๋ยวเห็ดออกก็สิมาเก็บเห็ดได้จ้ะ บัดทีนี้ เบิ่งป่าเห็ด ป่านี่ก็เห็ดหลาย เบิ่งป่ามันสุดยอดเลยจ้ะ สุดยอดของป่าเลยนะคะ เขียวงามคักเนาะ เขียวสุดยอดเลยค่ะ เก็บไปเรื่อยๆ นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Jittiya Ma Channel ขอบคุณหลายๆ จ้า เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ